สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ ตอนนี้เฮากะ ดูเต็นท์ครับพี่น้องครับ ปาด
ปาด
นอนไปครับนี่
บ่อัน
โอ
คันได้มาไล่ก็เลี้ยงเนื้อย่างว่าแม่ได้เด็กน้อยมันยังบ่
้
เซเลบเซเลบ
อิ่ม ส่วนรถสิออกรถซ่อมอยู่
เป็นมาลัยน้ำใจดิ
เอา
อันนี้ถ้าก็ได้แค่ครับ
น้ำก็บ่ได้อาบคือว่าเสียงสิออกกันถาผู้เดียวนี่พะนะ โอ้ยเนาะ
ผู้ใดโทรไป ซ่อมรถแล้วไปค่ะ
จะไปแล้วนะพะนะ
ซ่อมรถแล้วไป
บ่ยัง
พอแต้มมาไปค่ะพอแต้มไป
ยัง
แล้วตอนแรกหมู่ผมก็นึกว่าสิบ่ได้กินนี่แหละเห็นแดนเซอร์ออกไปบัดไอ้เต้ยบอกว่า
ซื้ออะไร เอาแม่กินบ้างได้รถแดนเซอร์ไปบ้างหันเด้
เรานอนนั่นตื่นอยู่ ก็เลยดังเตาขึ้น
พี่
เลี้ยงหมูแม่อีกก็ได้ได้จัก
จะไปแล้วเขาไปกันหมดแล้วเหลือคันเราคันเดียวจะไปแล้วนะพะนะ
ไปไม่ได้
เลี้ยงหมูแม่อีกจักสองชุดก็ได้นี่
มา พี่แซมมีรถไหม
เบิดเงินเหรอแม่ไม่มีเงินหรอ
เกิดเข้าบ้าน
เห็นว่าเห็นว่า เว่าเรื่องเงินนี่ไอ้แซมเราบ่มีหรอก
สิบ่เบิดจังได๋เราพอจะนั่งลงพ่อพ่อพ่อ
ค่าใช้จ่ายหลายปานนี้
ลูกให้กำลังใจไม่ใช่แต่ยัง
พี่น้องครับ โอ้กะหมูกระทะ
รับเพื่อน
ได้ก็ยังกินป่นปลาอยู่
บอกแล้วว่าให้แต่ถ่ายกินพร้อมกัน
ลวกผัก
รู้ยินแบบว่าที่เอาลูกชิ้นไปกินนะ
นั่นเห็นว่าสิสั่งสิสั่งเดี๋ยวมันกินอิ่มแล้ว
พี่น้องครับ เอ้า ผู้ใดน่ะมันน้องยกป่ะครับเนี่ย
อยากต้องสวดน้ำเห็นไหม
โอ้น้องยกครับที่กำลังเป็นมาแรงในโซเชียลเลยครับพี่น้อง
ซื้อน้ำย้องค่ะ
เอา มานั่งน้ำหมู
เอาก็ให้มีหมูเนี่ย
นี่ เอา นั่งรถได้นี่
สวัสดีครับผมน้องปากเกอร์ครับ
นั่งรถอาจารย์นักดนตรีบ่
น้องยังก่อน
แม่นค่ะนั่งน้ำ
น้องปากเกอร์ครับ
น้องปักเกอ
ปลาเนี่ย
โอ้ มีคำแย่หลายเด้อ
เนี่ย เดี๋ยวมันสิบ่ทันหมู่ครับ
โอ้ย
ใจผมว่ามันบ่ฮ้อนว่าอยากดำกระทะลงปาก
ถ่ายคลิปบ่ได้สองมือหรอก
บ่แม่นธรรมดาเด้นั่งกลางย้อนหยัง
ได้สองมือ
เต่านั่นก็ดีเต่านี้ก็ดีแล้วอิ่มซะเด้
พอดีเลยตากลาง
พอดี นั่งกลาง
โอ้อิ่มอ่ะ
บ่อิ่มจังได๋เขาบักหลายอยู่เนาะ
บรรยากาศอยู่โดมครับพี่น้องครับ
รถนักดนตรีออกรุ่นหมู่ก็เลยได้กิน
โอ้ ตอนนี้เป็นเวทีครับพี่น้อง เวทีปีนาครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ปาด เดี๋ยวพาพี่น้องกันไปเบิ้งปะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับวง2ปาดของใหม่หมดเลย ปื๊ดพี่น้อง
ปีหน้าผมอยู่ว่าอยู่วง2ครับ
ปานหมองยางลงมามันคือสูงแท้ เอาคือสูงแท้
ซ้ำกันนั่นล่ะ
ซ้ำกันว่าแม่
ซ้ำกันที่อันนี้มันบ่มีผักนั่นซื้อเด้ผักกัน ต่อขึ้นไปเด้ ซ้ำกันนั่นล่ะ
ปื๊ด สวัสดีครับตัวนี้ พี่น้องครับ ปาดพระเอกพระเอก ครับพี่น้อง แซมเพชรบ้านแพงสวัสดีครับ อะไรอย่างเรื่อง ดาวจำฟ้ามันวาง ครับพี่น้องครับป้า ป้าช่างปีหน้าไม่ได้ลองแล้วไหม เดี๋ยวดีไหม ป้าช่างปีหน้าไม่ได้ลองแล้วครับ ป้า ป้าไปที่ไหน พี่น้องครับ ป้า อลังกาย อ๋อมีเงินได้อยู่ อ๋อมีเงินได้อยู่มีเงิน ได้อยู่ครับมีเงินผมครับ
มีเงินนี่ยังจังแลนเลยบัดนี้
เอามันมีเดสองอันเงิน
คันบ่มีนี่ทาใหญ่แม่นบ่
บ่มีทางไงครับ
โอ้ยโยกมึงเบิ่งพอมึงจังย่างหาหยังโยกทาแป้ง
มันยางมันสิตกส่วนสูง อันนี้ตกส่วนสูงไง
ขอมือหน่อยค่ะผลเห็นบ่นั่น
พี่น้องครับเวที ครับปีหน้าอลังการแน่นอนครับป้าถูกยางใหม่ไปเลย
แต่ยังว่าไม่เหมือนโอ้ยใครได้แต่พูดสิได้ไปเลยนะ
ฉี่นก
ใครได้พูดสิได้ไปอยู่เนาะ
โอ้ยนกมาฉี่ใส่นกมานอนนี่ติ
อ่อนเนาะใครได้แต่พูดสิได้ไปเนาะ
ฮะ ไม่ใช่ได้ไปแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่ได้ไปบ่
เอา จะว่าอย่างไร ตอนนี้รถเขายังออกไปไหนรถก็จะไปหมดแล้ว
บรรยากาศครับพี่น้องครับ
ถ้าคุณเขามีวง ในอย่างตอนนี้เป็นหมูกระทะ อันนี้นอน
เห็นนอนหรอบ่
ฮะ
เห็นนอนไป
นอนแต่เมื่อคืนหมดเลย เมื่อคืนตี 2เนาะฝนตกมันหนาวขึ้นมันขึ้นไปนอนถาฝนเช้าในรถรับแต่เฮิง
เอาไปพอไปเบ่แล้วบ่
ก็จะไปหมดแล้ว
มันตกยังสิตกอีกอยู่ดิ
ฮะ
มันเจ้าภาพเอาอยู่บ่
โอ้แล้วมันไปอัปเดตสถานการณ์นะวิธีแล้ว
อืม ครับพี่น้องครับห้อง
ทางนี้เป็นอิหยังมาโอ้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 ยแท้เป็นหยัง
ปวดขี้
เปียงโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮะ ยังเลยไม่เข้าไป
ก็ยิ้มเนี่ยแหละเรา
ได้ยิ้ม
แปลกๆยิ้มแบบยังไง
เขาจะมาผมเป็นบาปอ่ะ
จบเลย
อืม
ไอ้แซมตกใจไอ้แซมตกใจทั้งที่ก็มาโดนตลอด
เป็นยัง
เราตกใจ
แม่แล้วทำส่งเนี่ย
แล้วทำส่ง
ฉันมาถือกล่อง
บ่ได้มาเสียดิ
อย่าง
บ่ได้มาจะเขาได้เขาดูเมื่อกี้ โอ้
แม่แล้วครับไปแต่ห้อง
ไปหาดตาปักไส้กับลงเลยลงรถ ป้าพี่น้องครับเวทีอลังการครับ ขยะ
ไม่ ร้อนยังไม่ออกไก่เลย
พี่น้องครับ ปีนาครับ ผู้ใดบ่ท่านจ้างฝ้าจ้างเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับโอ้ย เวทีครับฉาก
เดือน
เดือนสิงหาเนี่ยสิได้เปิดฤดูกาลเนี่ยเฮ้ยเพราะว่าปิดฤดูกาลเพิ่นสิไปตั้งใส่กันเนาะแม่นติ
แม่นดีเก่า
ตั้งใส่กันสองวง
เจอกันด้วย
ไป
สิเลนยังไงสันเนี่ย ขนาดสิเลน เสด็จแบนแล้วมั้งเลน
ผมว่าน่าจะเรียนขึ้นแต่เปลี่ยนถ้าเรียนแบบร่วมเลยผมปฏิบัติ
หรือว่าให้เขาเศร้ายังเข้า แล้วก็เปิดโต
อันนี้เรียนอยู่น้อยเดียว
กันนั่นล่ะก็คือเสด็จแบน
อันนี้ก็น่าจะโชว์ศิลปิน
แม่นศิลปินทั้งหมด
ของ ลำเพลินโชว์ทั้งหมดแล้วก็น่าจะเป็นเปลี่ยนเป็นของเฮา
เข้าหมดขึ้น
แล้วก็เฮาไป
จังสั่นละครับเป็นการโปรโมท
โปรโมท
โปรโมท
อ่ะพี่น้องห้องก็สิได้เดินทางได้อครับบัดนี้เด้อ ครับปาดไปที่อำเภอ ป้าปีปทุมครับนี่
พระนคร
ครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สมิธแล้วกันแล้วกันครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ทำไมล่ะ โอ้